สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 8 นะครับ <coughs> ลุงกล้าก็อัดคลิปนะครับ วันที่ 8 เมษายน 2566 นะครับ ก็ อีกไม่กี่วันแล้วนะครับ ก็จะถึงวันสงกรานต์นะครับ ก็จะได้หยุดนะครับ จะได้หยุดกันนะครับสำหรับ มนุษย์เงินเดือนนะครับหรือว่าพนักงานประจำนะครับ ก็จะได้หยุดกลับบ้านนะครับ กลับบ้านกัน ก็เดี๋ยวลุงกล้าจะมีอะไรมาแบ่งนะครับ วันนี้วันที่ 8 นะครับ ก็จะส่งให้ภายในพรุ่งนี้ก็คือเป็นวันอาทิตย์ที่ 9 นะครับ ที่ 9 ก็ต้นไม้ก็เดินทางอยู่ประมาณสัก 2 วันนะครับ ไม่ 2 วันก็น่าจะถึงนะครับสำหรับ ต่างจังหวัดนะครับสำหรับกรุงเทพก็วันเดียวก็น่าจะถึงแล้วนะครับ ก็ลุงกล้าก็จะส่งในส่วนของ ไปรษณีย์ EMS นะครับไปรษณีย์ EMS ก็วันนี้นะครับมีเล็กน้อยเล็กน้อยนะครับ ก็จะมาแบ่งนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างนะครับ ก็มาดูนะครับสำหรับกระถางแรกเลยนะครับ ก็คือเป็นไม้แรของปี 2564 นะครับ ก็คือเจ้าปอแก้วนั่นเองนะครับ เจ้าปอแก้วก็มีทั้งหมด 3 กระถางนะครับ 3 กระถางลายปลาคาร์ฟประมาณนี้เลยนะครับ ลายปลาคาร์ฟก็คือ ต้นใหญ่แล้วต้นใหญ่สามารถ up size ได้เลยนะครับ เป็นกระถาง 6 ได้เลยนะครับ เป็นกระถาง 6 ได้เลยนะครับ สวยๆประมาณนี้ แดงๆลายปลาคาร์ฟประมาณนี้เลยนะครับนะครับสำหรับเจ้าปอแก้วนะครับ ก็จะส่งนะครับจะส่ง ให้ภายในพรุ่งนี้นะครับ ก็คือวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ ก็ก่อน ถ้าเพื่อนๆจะเปลี่ยนนะครับ จะเปลี่ยนกระถางก็ ผมแนะนำก็คือพัก ต้นไม้นะครับ พักต้นไม้ไว้สัก7 วันนะครับ5-7 วันให้ต้นไม้ฟื้นตัวก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะครับ ค่อยเปลี่ยนกระถาง แต่จริงๆอยู่ในกระถาง4นะครับ อันนี้อยู่ในกระถาง4ยังลุงกล้าไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็ ถ้าใครรับนะครับ ก็เจ้าปอแก้วนะครับ เจ้าปอแก้วก็ส่ง ราคาที่รวมค่าจัดส่งก็ 260 บาทนะครับกระถางใหญ่นะครับ กระถาง4นะครับ แต่ว่าต้นเขาโตมากๆนะครับต้นเขาโตมากๆก็คือต้นที่1นะครับ ต้นที่2แล้วก็ต้นที่3นะครับ ต้นที่3นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เจ้าปอแก้วมี 3 กระถางนะครับ 260 บาท ไล่เรียงมาก็นี่เป็นนางสุชาดานะครับ นางสุชาดานะครับ อยู่ในตับพระพุทธประวัตินะครับ ก็ 120 บาทนะครับ ไม้ใหม่ๆลองลงดูนะครับ ก็มีนี่ก็จะมีอสงไขยอีก 2 กระถางนะครับอสงไขย2กระถางก็กระถางละ 150 บาทนะครับ พรเจ้าสัวมีลูกค้าจองแล้วนะครับสำหรับพรเจ้าสัว อันนี้ก็จะเป็นศิรานักปราชญ์นะครับศิรานักปราชญ์มี 2 กระถางนะครับ <coughs> ด่างเหลืองนะครับ ด่างเหลือง อันนี้ฮาร์ปเลยนะครับฮาร์ปเลยแล้วก็มีใบชมพูด้วยนะครับ ศิรานักปราชญ์ ศิลานักปราชญ์ กระถางหนึ่งมี2ต้นนะครับมี2ต้นนะครับอันนี้ก็มี2ต้นเหมือนกันนะครับก็ราคาเดียวกันนะครับ เอาไปที่150บาทนะครับ150บาทอันนี้มณีล้อมเพชรแผงนะครับมณีล้อมเพชรแผงสวยนะครับสวยอันนี้มณีล้อมเพชรแผงนะครับใบล่างดูใบล่าง นี่เลยสวยๆประมาณนี้เลยมณีล้อมเพชรแผงกระถางนี้ลุงกล้าขอปล่อยอยู่ที่260บาท260บาทนะครับก็ถือว่าเป็นสวัสดีปีใหม่ไทยไปด้วยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นสาวนครชัยศรีนะครับสาวนครชัยศรีหน้าแดงชมพูประมาณนี้มี2กระถางนะครับสาวนครชัยศรีฮับฮับสวยๆประมาณนี้เลย โอ้นี่สวยสวยสวยฮับ2ใบ3ใบเลยนะครับสาวนครชัยศรีหน้าชมพูประมาณนี้นะครับสาวนครชัยศรีมี2กระถางนะครับ นี่เลยนี่เลยนะครับ สาวนครชัยศรีนะครับกระถางละนะครับสาวนครชัยศรีกระถางละ ค่ารวมค่าจัดส่งอยู่ในกระถาง4นะครับอยู่ในกระถาง4ก็280บาทสาวนครชัยศรี280บาทนะครับสาวนครชัยศรี280บาท แล้วก็จะมีมณีล้อมเพชรนะครับมณีล้อมเพชร มณีล้อมเพชรกระถางนี้นะครับ กระถางนี้ก็อยู่ที่350บาทนะครับมณีล้อมเพชรนะครับมณีล้อมเพชรด่างมาแล้วนะครับด่างแล้วนะครับ นี่ก็ด่างแล้วนะครับ350บาทนะครับ350บาท แล้วก็มีนี่อีกหนึ่งกระถางนะครับมณีล้อมเพชรเช่นกันนะครับด่างป้ายสวยๆประมาณนี้นะครับ ก็350บาทเช่นกัน350บาทเช่นกัน แล้วก็มีนี่เทพสายรุ้งนะครับไซตั้งแม่นะครับไซตั้งแม่ กระถาง 5.7 นะครับ 5.7 สวยๆประมาณนี้ครับฮาฟสวยๆเลยนะครับ เทพสายรุ้งกระถางนี้อยู่ที่380บาทนะครับ380บาท380บาทแล้วก็นี่ก็จะเป็นเทพอักษรานะครับเทพอักษรานี่สวยๆประมาณนี้เลยเทพอักษราอยู่ในกระถาง 5.7 เช่นกันนะครับเทพอักษรานะครับเทพอักษราก็ ราคานะครับราคารวมค่าจัดส่งก็200บาทนะครับ200บาท200บาทนะครับ สำหรับตู้นี้ในนี้ก็ บนคันหาก็มีลูกค้าแล้วอันนี้จะเป็นณเมืองนนท์แผงนะครับณเมืองนนท์แผงลุงก้าก็ปล่อยนะครับอันนี้เป็นหน่อนะครับกระถางนี้เป็นหน่ออยู่ ในกระถาง6นะครับเป็นหน่อนะครับ อยู่ในกระโจมอันนี้ณเมืองนนท์แผงนะครับก็ลุงก้าก็ขอปล่อยในราคาที่350 บาทแล้วก็จะมีชิ้นผ่านะครับ เป็นณเมืองนนท์เหมือนกันนะครับณเมืองนนท์เหมือนกันก็ขอปล่อยในราคาที่300บาท300บาทนะครับ300บาท <coughs> เดี๋ยวดูอีกตู้หนึ่งว่ามีอะไรบ้างนะครับ เช้าวันเสาร์นะครับเช้าวันเสาร์ ก็ลุงกล้าก็จะส่งให้ภายในพรุ่งนี้นะครับภายในพรุ่งนี้ก็คือวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์จะจัดส่งให้เรียบร้อยนะครับ ก็ต้นก็ น่าจะมีอยู่ 5 ต้นนะครับ ก็อันนี้เป็นมณีวาสนานะครับมณีวาสนานะครับ กระถางใหญ่แล้ว 250 บาทนะครับ250 บาท แล้วก็ อันนี้เป็นสิริพรนะครับ แผงมาจากอับสรสวรรค์นะครับอับสรสวรรค์ต้นโตแล้วนะครับ ก็ 200 บาทนะครับ200 บาท เงินหนานะครับมี 2 ต้นในกระถางนะครับ ก็ 120 บาท อันนี้ก็เป็นมณีล้อมเพชรแผงเหมือนกัน แต่ว่าด่างน้อยนะครับ ก็เอาไป 150 บาท อันนี้ศิลานักปราชญ์ด่างเหลืองนะครับศิลานักปราชญ์ด่างเหลือง ศิลานักปราชญ์ด่างเหลืองก็เอาไป 150 บาท อันนี้ก็ เป็นมณีล้อมเพชรมีเจ้าของแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะส่งให้ ภายในพรุ่งนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็น่าจะมีสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ แบ่งปัน แล้วก็ ภายในพรุ่งนี้ยังไงก็โทรสอบถามลุงกล้าได้นะครับสำหรับช่องทางการติดต่อก็เดี๋ยวลุงกล้าแจ้งไปไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ เบอร์โทรลุงกล้าก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ 0954195351 นะครับ 0954195351 อันนี้เป็นสยามนิรมิตนะครับ เลี้ยงนอกตู้นะครับ 150 บาท กระถางละ 150 บาท สยามนฤมิตนะครับ ก็ประมาณนี้มีประมาณนี้ นอกนั้นก็เพิ่งเริ่มโตนะครับเพิ่งเริ่มโต อันนี้ก็น่าจะเป็น ซับพนมนะครับซับพนม น่าจะเป็นซับพนมนะครับ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ อันนี้ไก่เมรีมีลูกแล้ว ลูกโตด้วยนะครับ ลูกโตด้วยยังไม่ได้แยกเลย ยังไม่ได้แยกเลยไก่เมรี นะครับ ประมาณนี้โอเคสำหรับคลิปนี้ลุงกล้าก็ขอสวัสดีแล้วก็ ฝากสวัสดีปีใหม่กับ FC บอนสีทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ